สัญญาเขาหมดแล้วตอนนี้คือยังไงต่อครับ
ยากไปเหรอ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็เรื่อยๆค่ะ
ไหนที่
เพราะว่าตอนนี้ขวัญยังไม่ได้คิดเรื่องงาน
มันมี
แต่ว่าอย่างที่ขวัญบอกว่าเราต้องการพักผ่อนในชีวิตเราก่อนช่วงนี้
หนังเรื่องอะไร พยาง
เพราะว่าอย่างถ้าเกิดคนสัมผัสขวัญได้เนี่ย
ยาวกว่านี้
จะเห็นขวัญทำงานตั้งแต่เด็กจนโตเลยเรียนด้วยทำงานด้วย
มียาวกว่านี้ไหมใครให้ยาวกว่านี้
แล้วก็
โอ้โห
ในชีวิตเพิ่งมีช่วงเนี้ยค่ะที่ขวัญได้พักจริงๆแบบ2เดือน3เดือนไปต่างประเทศไปหาพี่สาวได้ใช้เวลากับตัวเองก่อนเนี้ยค่ะ
เหลือฟ้ายังมีฟ้า โอ้โห ตายแล้ว
จะพักยาวขนาดไหน
ก็แป๊บหนึ่งขออีกนิดนึง <chuckles> อีกนิดนึงกำลังจะหายเหนื่อยแล้วกำลังจะเต็มที่แล้ว
พยาง ยอมปอน
ไอ้บอกว่ามีหลายช่องทาบทามเรา
ปอนลูก
ค่ะค่ะ
อ่ะสามพยางค์พอไหม
ก็ เรารู้สึก ดีใจนะคะที่
ให้สัญญาณด้วยดิแล้วตอบยาก
เราอยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็กแต่ว่ามีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เขาคอยศรัทธาเราคอย
ใช่ใคร
เมตตาคอยเอ็นดูในการที่จะแบบ
อ่ะน้องจอยน้องจอยได้แล้ว
ให้งานดีๆมีคุณภาพให้เราไว้วางใจให้เราแบบได้ทำงานได้ร่วมงานด้วย
ตอนนี้คือนาทีของเธอแล้วน้องจอย
บอกว่า PPTV ทุ่มเกือบ30 ล้าน
กี่พยางค์อันนี้กี่พยางค์ก็ตอบก่อนกี่พยางค์
ก็คือจริงๆทุกๆคนก็พยายามหาจุดที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ใช่หรอ สามพยางค์ สามพยางค์ตอบว่า
อย่างโดยส่วนตัวขวัญเองคือเรารักผู้ใหญ่หลายๆท่านเราเติบโตมาจากผู้ใหญ่หลายๆท่านที่คอยสร้างขวัญขึ้นมาจนเป็นขวัญอุษามณีเหมือนทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามน้อมรับคำ
อธิบายก่อน
เขาเรียกว่าอะไรอะคำสนับสนุนการที่แบบว่าโอบเราด้วยความรักให้งานเราให้อะไรเราอย่างเงี้ยหนูก็
จะไปเถียงมันก็ไฟ
จะมีโอกาสไหมกับ PPTV
ไฟ
ก็ยินดีในหลายๆท่านในหลายๆผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะก็เดี๋ยวเราก็ตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งว่าจะยังไง
ถูกไหมคะทีมงาน
จริงๆการตัดสินใจของเราจะเซ็นค่ายไหน้ช่องไหนมันอยู่กับอะไร
เย โอ้จดชื่อไว้น้องจอย
อะไรนะคะ
มันอยู่ที่อะไรตอนนี้การตัดสินใจของเรา
เดี๋ยวต้องไปแลกสัญญานะก่อนยกมือ
อยู่ที่ทีมงานด้วยค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือน
เดี๋ยวพี่จะแลกสัญญา เอาไหมล่ะ
ทุกอย่างมันมีองค์ประกอบโดยรวมที่มันสมบูรณ์นะคะอย่างเวลาเราทำงาน
น้องโฟกัส
มันไม่ได้อยู่ที่อัตราเรื่องเงินอย่างเดียวอย่างเงี้ยเราทำงานเราจะอยู่อย่างนั้นยังไงให้ 8 เดือน9เดือนเรามีความสุขใน
อ่ะออกมาเลยลูกออกมาเลยลูก เป็นไง ดู ดูซับหล่อ
การทำงานในการที่เราตื่นมาแล้วเราไปใช้ชีวิตในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเบาๆลูกซ้อมๆลูกซ้อม
เรียกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ต้อง
สองพยางค์ค่ะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะเรื่องเงินเรามีพอแล้วแต่ว่าทุกวันนี้เราจะหาแก่นจะใช้ชีวิตยังไงให้
อะไรลูก เป็นยังไงอธิบาย
ทำงานไปด้วยมีความสุขไปด้วยเพราะว่าเราก็มีธุรกิจ2ธุรกิจของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะมีหัวใจแล้วไงต่อ
เรียกว่าเลือกเซ็นที่ความสบายใจ
มันมีมือไหมลูก
ใช่ค่ะความสบายใจแล้วก็ทำงานที่ไหนเราสบายใจเราก็อยู่ที่นั่น
กระซิบก่อนกระซิบแอบช่วยน้องได้นะกระซิบ
แต่ตอนนี้ยังขอเลือกก่อน
ตอนนี้ขอ
กระซิบมากระซิบ
พักก่อนอีกนิดนึงอีกนิดนึงหนูจะแบบเต็มแล้ว
จะเป็นอิสระ
ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยค่ะว่าจะยังไงคือตอนนี้เราก็มีผู้ใหญ่คุยกับผู้ใหญ่หลายๆท่านหลายๆคน
หรือใจเราอาจอยากจะเป็นอิสระ
ใจตอนนี้คืออยากพักจริงๆค่ะยังอยากอยู่กับตัวเองก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาเราใช่ที่ผ่านมาขวัญทำงานทุกวันเลยทำงานตลอดเลย
อ่ะ หันไปมองเพื่อนได้หันมามองเพื่อน
แล้วพอมาช่วงนี้เราได้มีเวลาที่เรามาอยู่กับ
ไหนดูเขาพูดว่าอะไร
cosmetic ของเราจริงๆได้มาอยู่กับแบบบริษัท cleaning ของเราจริงๆอย่างเงี้ย
พยางค์ สามพยางค์
เราก็มีอะไรให้ทำหลายอย่างมากขึ้นนอกจากเราจะใช้ชีวิตอยู่ในวงการการแสดงอย่างเดียวอะ
พยางค์สองพยางค์
ช่วงนี้บอกว่าอ้วนขึ้นบ่น
และแล้วก็ถูกต้องน้องตกกัน
ก็พูดไปเรื่อย ก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขอะค่ะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
ลุ้นครับคืออะไรโอ้ ลุ้น
ได้อยู่กับครอบครัว
เออ โอเคค่ะลูกไป
ได้ใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์เลี้ยงอยู่บ้าน
เก่งมากค่ะน้อง
อย่างเงี้ย ทำงานเราซื้อบ้านมาเราก็ได้แบบอยู่บ้านจริงๆไม่ใช่ว่าแบบ
น่ารักมาก มีความใจกล้ามากยกปุ๊บออกมาปั๊บเห็นไหม
ตื่นเช้ามาออกไปทำงานกลับบ้านดึกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือ
ข้างหลังเนี่ยนั่นน่ะ ชื่ออะไรลูกเตรียมเลยนะ
เป็นช่วงเวลาหาความสุขให้กับตัวเองก่อน
ยกเลยนะ อ่า
น้ำหนักขึ้นมากี่โลคะ
5 โล
นั่นไง คนจริงมากลูกเป็นคนจริงมาก
เรียกว่า happy มาก
ก็มีความสุข
ต้องยอมให้
ได้ใช้ชีวิต แล้วเราก็แบบกิน UCS ไปด้วยออกกำลังกายไปด้วย
เอาหลบเอาหลบเอาหลบ
เราก็รู้สึกว่ามันแบบ <tsk> มันก็ต้องควบคู่กันไป แต่ว่าเราก็ขอให้ชีวิตเรามีความสุขก่อน ตักตวงช่วงเวลาตรงนี้ก่อนเงี้ย
จริงรู้สึกไงบ้างพอความสุขมาน้ำหนักก็พุ่งตาม
ดูไม่ทันดูไม่ทัน ใคร
Don't care เพราะว่าเรามีตัวช่วยเยอะ เราสามารถกลับได้ <chuckles>
เอาทุกกันมีค่ะเอาทุกกัน
บอกว่าความรักดีก็ทำให้ชีวิต happy
พี่เขาก็ดีค่ะ
เฮ้ย
เขาก็คอย support ซึ่งกันและกันค่ะ
โอ้ย
ชวนกันกิน
กิน ค่ะ
ใครชวนใคร
พี่ตุ๊กชนะ
ก็ต่างคนต่างชอบทานแต่ของอร่อยอะค่ะไม่ใช่แค่เฉพาะเรา
อ่ะพี่ตุ๊กค่ะเชิญค่ะตบมือเลยค่ะ โอ้โห
2 คนหรอก ทุกคนก็
มีความใจกล้ามาก
ชอบทานแต่ของอร่อยกันอยู่แล้วอะค่ะ
ต่อแล้วไม่เป็นไร
ช่วงนี้พอรัก happy ขวัญกินเยอะมาก
วิเคราะห์ก่อน
<chuckles> หนู รอบตัวหนู happy หมด ไม่ว่าจะเป็นแบบพี่แพท หรือว่าครอบครัวเรา หรือว่าเป็นเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาจากไหนคะจาก
ก็ไม่
ที่ไหนคะ
ติดไหม ก็เราก็อยากอยู่กับคนที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
อ๋อสมุทรปราการ
คุ้มครองเรา ปกป้องเราได้ อย่างเงี้ย
เขาบอกว่าอุษามณีติดแฟนหนักมาก
อ๋อ
ฮะ
อุสามณีติดแฟนหนักมาก
ติดแฟนคลับ <laughs>
อ่าใช่
เป็นไงครับความรักเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ดีค่ะ เรื่อย ๆ ทุกวันนี้ก็ดีค่ะ ก็
อืม
ยังค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะดีอีกนานหรือเปล่า
มีใจแล้ว
<chuckles> คุณแม่รักหมดถ้าคนไหนที่ดีกับลูกเขา
กี่พยางค์
ที่ดีกับลูกเรา อะไรอย่างเงี้ย
อะไรบอกว่าคุณแม่ปลื้มมากคนนี้
ก็ทุกวันนี้พี่เขาก็ยังเป็นคนดี
เย้พี่ตุ๊กนะคะรอรับรางวัล
ของเรา หรือว่าคนรอบตัวเราอยู่อะค่ะ
ไทยเองเนาะ
ยังไม่ได้ทำอะไรที่แบบผิด หรือทำอะไรให้เราเจ็บช้ำ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
<chuckles> พี่เขาก็ดีอะค่ะ เขาก็เป็นทุกวันนี้ยังเป็นคนดีกับเราอยู่
เอาไว้ที่ติ่งหูดีกว่า
กับครอบครัวเราอยู่
เอามือไว้ที่ติ่งหูนะ
แล้วว่าคนนี้คุณแม่ไฟเขียวละ
นะ
ก็ถ้าพี่เขาดีเหมือนทุกวันนี้นะ แม่ก็คงไม่ติดอะไร ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อัลมอนด์นะอัลมอนด์นะลูก
ฉลอง anniversary
ก็ทุกเดือนที่ผ่านมาก็ทุกเดือนอะค่ะ
ออกข้างนอกข้างนอก
<chuckles>
คือฉลองเป็นทุกเดือน
ออกข้างหน้าลูก
ใช่ ก็
มาแนะนำตัวก่อนหนูอ่ะ
ดอกมงดอกไม้อะไรปกติอะค่ะ
มาจากที่ไหนอะยังไงชื่ออะไรลูก
เพราะมันกับเขาหวานตลอดเนาะ
คะ
เขาเป็นคนโรแมนติก
ก็เป็นคนดี
ฟังเพื่อนก่อนลูก
<chuckles>
ที่เขาโรแมนติกไหม
อ่ะใหม่ใหม่ใหม่
อืม ถามพี่เขาดีกว่า <chuckles> ลืมแล้วจำไม่ได้
น้องอัลมอนด์
เอ๊ะ ความจำไม่ได้ เออ
จริงๆเขาเป็นคนหวานไหม
เอย
ก็ดีค่ะ พี่เขาก็เป็นคนหวาน เป็นคนดี
เรียนหรือว่า
เขาดูแลเรายังไงบ้าง
เรียนอยู่ เรียนอยู่ชั้นไหนปีอะไร
ก็ดูแลตามปกติเหมือนที่ผู้ชายคนหนึ่งดูแลปกป้องผู้หญิงคนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
ปีสี่
เห็นควงสวีทตลอด
ลองถามน้องเขาหน่อยสิชีวิตประวัติเขาว่า
<chuckles> ก็มีความสุขกันไป ก็ไหน ๆ เราก็
อ่ะพร้อมไหมที่จะตอบคำถาม
เหนื่อยกันทั้งคู่แล้ว เวลาเราพักเราก็พักกันนะ
อะไรคนก็เลยลุ้นไงว่าเออจะมีข่าวดีไหม
มายา
<chuckles> เออ ยังไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นเลยค่ะ ก็ไปเรื่อย ๆ ให้เราดีซึ่งกันและกัน
ลึกนี่
ดีต่อกันก่อนดีกว่า
เชิงลึกผู้หญิง
แล้วอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าขวัญก็ยังไม่ทราบ
จริงๆ
คุณแม่เปิดโอกาสให้ค่ะ
โอเค
เพราะว่าพี่เขาก็เป็นคนที่เคารพครอบครัวเราเคารพคุณพ่อเราด้วยคุณแม่เราด้วยอย่างเงี้ยให้เกียรติเรา
เย้ เก่งๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครอบครัวเขาว่าไงบ้าง
ก็ดีค่ะ พี่เขาก็
บอกเลยอ่ะ
พี่น้องเขาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครอบครัวไม่มีปัญหา
คือเรามีโอกาสได้เจอครอบครัวเขาแล้ว
เอาเหรอ
ยังค่ะได้แต่คุยสนทนากันเฉยๆค่ะแต่ว่าได้เจอน้องได้เจอพี่อะไรอย่างเงี้ย
เก เก่งกันทั้งนั้นเลยอ่ะดูสิ
แล้วครอบครัวเขาก็ happy กับเราดี
ก็ ไม่มีปัญหานะคะก็แฮปปี้ค่ะ
เขาแบบเชิงลึกใช่ไหมเชิงลึก
เรียกว่าความรักดูลงตัวทุกอย่าง
นี่คือแบบมองเข้าไปในสุดแล้วอ่ะ
ก็ทุกวันนี้โอเคแต่ต่อไปข้างหน้าขวัญก็ไม่รู้
คือมันกับขวัญไม่อยากรีบร้อนอะไรมาก
เอาได้ภูห้า
ใช่ค่ะก็ไปเรื่อยๆถ้าเราดีซึ่งกันและกันเราก็ยังคุยต่อกันได้แต่ถ้าเกิด
กลัวลูก
วันไหนวันหนึ่งข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงไม่มีใครทราบ
ทำไม ไม่ต้องกลัว
เรียกว่าแป๊บๆก็เกือบปีแล้วเนาะ
เอามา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 
ค่ะใช่
ไม่เรากระซิบกระซิบเดี๋ยวเราค่อยให้
คนแบบว่า แบบดูเหมือนกับว่าอาจจะแบบตอนแรกแบบเหมือนกับคนบอกว่า
ไม่ต้องกลัวลูกออกมาเอามาเอามา
ไม่นานแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยว
นี่เรา อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเออโฟกัสที่คุณ
ค่ะ ก็เอาจริงๆคือเราก็ไม่มีใครอยากเจ็บช้ำไม่มีใครอยากเสียใจหรอกเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพียงแต่ว่าสุดท้ายของเราจะเป็นยังไงก็คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับมัน
เอาชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรลูก อะไรลูก ป .5 ทับอะไรลูก
แล้วตอนนี้ happy ดี
ตอนนี้แฮปปี้ค่ะ <chuckles>
อยู่ชั้นไหน
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ